มอดินแดงแห่งนี้ศรีเมืองขอนแก่น ขวัญแห่งดินแดนเสียง
สวัสดีพี่ๆค่ายสานฝันทุกคนนะคะ ดิฉันนางสาวอธิชาลิมโป ชื่อเล่นชื่อน้ำอิง ปัจจุบันศึกษาอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 5 แผนการเรียนวิทย์คณิต ความสามารถพิเศษของฉันก็คือ สามารถร้องเพลงได้ ถ่ายรูปได้ และเป็นคนกล้าแสดงออกค่ะ ลักษณะนิสัยส่วนตัวของดิฉันนะคะ เป็นคนยิ้มง่าย friendly เข้ากับคนได้ง่าย และชอบช่วยเหลือคนอื่นค่ะ จากคำถามข้างต้น ถ้าเราเป็นครูแล้วเจอนักเรียนที่ได้รับแรงกดดันจากครอบครัว สิ่งแรกที่จะทำคือ รับฟังเขาอย่างจริงใจ ให้เด็กรู้สึกว่ามีที่พึ่ง มีความเข้าใจเขา ไม่รีบตัดสินเขา คอยให้กำลังใจเขา หลังจากนั้นหาวิธีช่วยเหลือ เช่น พูดคุยกับผู้ปกครองอย่างสร้างสรรค์ แนะนำการจัดการความเครียดกับเขา และปรับการเรียนการสอนให้เหมาะสมกับสภาพจิตใจ เพื่อให้เขารู้สึกมีค่าและไม่ถูกทิ้งไว้ข้างหลังค่ะ ถามเกี่ยวกับจุดแข็งจุดอ่อนของนักเรียนในแต่ละคน ในห้องเรียนนักเรียนมีความแตกต่างกันเสมอ ทั้งความสามารถ ความสนใจ ความรู้พื้นฐาน ครูควรเปิดโอกาสให้เขาได้ใช้จุดแข็งของตัวเอง ช่วยเหลือในจุดที่อ่อน ออกแบบกิจกรรมให้เข้ากับเขา และแสดงความเป็นตัวเอง ส่งเสริมการทำงานเป็นทีม ให้เขาได้รู้คุณค่าและช่วยเหลือซึ่งกันและกัน มากกว่าการแข่งขัน ครูควรมองเห็นนักเรียนทุกคนในห้องไม่ใช่แค่คนเก่งหรือคนดัง แต่นักเรียนทุกคนต้องมีที่ยืนในห้องเรียน อยากให้เด็กทุกคนรู้ว่าแม้เขาจะต่างกัน แต่เขาสามารถเติบโตไปด้วยกันได้ค่ะ สุดท้ายนี้ค่ายสานฝันนี้อาจจะเป็นอีกก้าวหนึ่งให้หนูสามารถเข้าไปในวิชาชีพครูได้ และทำให้ความฝันของหนูเป็นจริง ฝากพี่ๆทุกคนพิจารณาด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ